สวัสดีครับ FC ช่องเชือกทองคำ Channel ทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้เชือกทองคำ Channel กะมาเปิดควายนะครับเด้อเปิดควายเปิดราคาควาย แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนอื่นกะฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับเด้อ หาอยากให้ไปเล่นน้ำอยากให้ไปถ่ายควายคลิปควาย กะโทรหานะครับเด้อเบอร์โทร 0909955980 นี่คือเบอร์โทรครับ ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับไลน์กับเบอร์นี้ละ 0909955980 เมื่อนี้เอาควายมาแบ่งปันครับเป็นควายสาวหน่อยครับควายสาวหน่อย นี่คือควายสาวหน่อยนะครับเด้อ พี่น้องครับ ควายตัวนี้กะเป็นสายพัฒนาครับ อายุนะครับอายุก็สิประมาณ14เดือนกว่าๆสิเข้า15เดือนเนาะประมาณ14-15เดือนนะครับเด้อ เพิ่นเกิดจากแม่แม่เพิ่น อยู่ที่ความสูงประมาณ138แม่บ่ถึง140นะครับแม่138ครับแต่ว่าสิอ่างแม่เพิ่นนี่สายอ่าง อ่างใหญ่ ขาใหญ่เล็บดีครับ แม่เพิ่น ประมาณ138ส่วนโตเพิ่นนี่ครับส่วนโตเพิ่นนี่ความสูงตอนนี้ก็128ครับประมาณ128ครับ บาดนี้พ่อเป็นผู้ใด พ่อเพิ่นนี่คือ เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน เพราะฉะนั้นเพิ่นก็มีศักดิ์เป็นหลานเบิ่มครับ เพิ่นนี่มีศักดิ์เป็นหลานเบิ่ม บ่เป็นลูกเบิ่มนะครับบ่เป็นลูกเบิ่ม เป็นหลานของเบิ่มพันล้านพ่อเพิ่น ความสูงพ่อก็ประมาณ160ครับ พ่อเพิ่นคืออยู่ประมาณ160ควายก็เป็นเกรดพัฒนาแม่สูงอยู่ประมาณ138แต่ว่าอ่างครับความอ่าง พ่อนี่คือเป็นลูกของเบิ่มนะครับเด้อเพิ่นโค้มโตลูกเบิ่ม กะควายสาวตัวนี้เป็นมีศักดิ์คือหลานของเบิ่มครับ บาดนี้ให้เบิ่งต้นโตกะเป็นควาย อ่างตะหน่อยครับเบิ่งครับสิมีความอ่างเนื้อหนัง ข้อใหญ่นะครับเบิ่งข้อ นี่คือข้อเพิ่นครับเบิ่งข้อ เบิ่งแข้งเบิ่งขา นี่ครับอ่องชัดเจนนะครับ ข้อ3อ่องครับ ข้อ3อ่องแข้งขา เล็บก็ถือว่าเล็บหนาม่นดีอยู่ครับ ก็บ่ได้แม่นว่างามคักก็ถือว่าเกรดใส่ได้นะครับเด้อแข้งขาเล็บ หนาบาดนี้เบื้องหน้าตาครับ นะก้มหน้าจักน้อยครับก้มหน้าลงให้ได้เห็นหน้าแล้วก็วงเขา นี่ครับหน้าตาหัวหมอทองครับ หัวหมอทอง นี่ครับ กระบาลกว้างดีนะครับหัวหมอทองกระบาลกว้างดี นี่ครับ นี่เนาะเห็นวงเขาอยู่นะครับเนาะ นี่เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆครับ กาสิเป็นควายสายอ่างนะครับเบิ่งครับข้อค่อนข้างที่จะใหญ่หนังก็ใส่ได้ ความอ่างเนื้อหนัง ให้เบิ่งรอบๆครับ เบิ่งชัดบ่น้อพี่น้อง เชือกทองคำ Channel กะหาควายมาแบ่งปัน นะให้เบิ่งทางหลังครับ นี่ ถือว่า เชื่องดีนะครับ นี่เบิ่งเงาหาง เงาหางก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ ภาพนี้ คือตาม นี่เลยนะครับบ่ได้ปรับแต่งหยังปกติเลยตามนี้ละ นี่ครับหาง นี่ครับเบื้องหางครับหางประมาณนี้ครับ นี่คือหางเพิ่น ควายหน่อยก็ที่ว่า หางเลยเข่าอยู่ครับนี่ครับเลยคอเข่าอยู่ นมซีเต่านะครับเด้อ นิ่งดีครับควายแบบเลี้ยงบ้านๆนะครับ นี่ครับนมเบิ่งชัดๆนมซีเต่า หางบ่ดอกนะครับเด้อหางบ่ได้ดอก หางบ่ดอกบ่แซม ควายสาวหน่อยตัวนี้ นะครับเบื้องลาย ขาง นี่ครับต้นโต นี่ครับต้นโต นี่ครับ แม่เพิ่นนะครับเด้อแม่นี่สิอยู่ประมาณ138ประมาณนี้บ่ถึง140แม่138ครับแต่ว่าอ่างดี เล็บม่นดีเล็บหนาดี ฐานดีนะครับแม่เพิ่น โตเพิ่นนี่ก็คันใหญ่เต็มที่ก็สิ ก็บ่รู้เนาะมันก็อยู่น้ำเลี้ยงควายมันก็ใหญ่ไปหนาเฮาก็อยู่ที่ว่า ผู้เลี้ยงสิน้ำเลี้ยงบางเทื่อควายตัวน้อยๆก็ส่งลูกได้ใหญ่คือกัน ส่วนว่าพ่อเพิ่นนี่เป็นลูกของเบิ่มอีกที่หนึ่งครับ สูงอยู่ที่160พอนะครับประมาณนี้ครับ บาดนี้เปิดราคาครับหาว่าเบิ่งแล้วสนใจได้ครับเด้อ หาว่าเบิ่งแล้วสนใจ อยากได้ควายตัวนี้ครับ เปิดราคาไว้ที่ราคา 89,000 บาท แพงบ่น้อราคานี้ <laughs> 89,000 บาท ต่อรองได้เลยครับ เป็นราคาเปิด กับนะ จังคุยกัน เห็นแล้วหามักกะจังคุยกัน นี่นะครับ นี่เบิ่งตนโต ฮู้นะครับ เป็นควายฮู้ ขนาดควายตัวนี้บ่ได้เลี้ยงแบบบ่ได้จับนะครับ บ่เคยจับ เคยหยัง ของแต่จับนี่แหละ กับกินหญ้าธรรมดา นี่ครับ นี่ กะหามักสาวน้อย ควายสาวน้อยไปขุนนะครับเด้อพี่น้องครับ หามักอยากได้ไปขุน เป็นสายพัฒนาครับ สายพัฒนา แม่เพิ่น 138 ครับ โตเพิ่นเองเนี่ย 128 ครับ ตอนนี้ ความสูงโตเพิ่นก็คือ 128 นี่ครับ ประกันตำหนิครับ ขาบ่ทกบ่ถอน ขาบ่ทกบ่ถอน หางบ่ดอก นมสี่เต้านะครับ บ่มีตำหนิครับ นี่ครับ ให้เบิ่ง นี่ กะความอ่างกะอาจจะใส่ได้ เอาลองจูงจักหน่อยนะครับ จูงย่างจักหน่อย วน คนจูงควายกะฮ้องแต่จูงมื้อแรกนะครับ ควายกะฮ้องแต่ถืกจูงมื้อแรก <laughs> นะ หามักนำนะครับเด้อ แม่สูง 138 พ่อเนี่ยเป็นลูกชายเบิ่ม สูง 160 นะครับ โตเพิ่นเองนี่ก็ประมาณ 14 สิเข้า 15 เดือนนะ เพิ่นโคมโตลูกชายเบิ่มมาเด้อครับเด้อ ควายตัวนี้ก็เป็นสายพัฒนา สูงตอนนี้ประมาณ 128 ครับ นะ เปิดไว้ 89,000 หามักนำ หาอยากได้ไปเลี้ยง กะเหง้าหางใหญ่ดีอยู่ครับ นะครับ เป็นสายอ่างนะครับ นะ ก็บอกกันตรงๆ เนาะ นะ ว่าแม่สูงเท่าใด พ่อเท่าใดนะครับ หากพี่น้องสนใจครับ ให้โทรหาเลยเด้อครับเด้อ เบอร์เชือกทองคำ เบอร์ 0909955980 0909955980 ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ แอดไลน์มาก็ได้ เบอร์นี้ครับ คอใหญ่ครับ เปิดไว้ 89,000 บาท พูดคุยได้ต่อรองได้ครับ เป็นควายสายพัฒนา ก็คิดว่าเนื้อหนังตนโตนะครับ หาเฮาได้ผสมพ่อดีๆ ก็น่าจะส่งต่อไปสู่พันธุกรรมรุ่นลูก เพิ่นก็น่าจะไปได้ดีนะครับ บ่มีตำหนิหยังควายตัวนี้ กะขอบพระคุณนะพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ซอยติดตาม ซอยกดไลค์กดแชร์ครับ นะ เบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งเนาะ 0909955980 ครับพี่น้อง ขอบคุณนะผู้จูงควายนะครับเด้อ มือใหม่ <laughs> ควายเขาได้จูงมื้อแรกนะครับพี่น้อง เอา หาจั่งใดจั่งโทรหาเนาะ ขอให้โชคดี ให้ร่ำให้รวย ให้ขายควายได้โตละแสนโตละล้านนะครับเด้อ พัฒนาควายไทยเฮาให้ใหญ่ให้งามต่อไปครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเชือกทองคำ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ